เทวดาประจำตัวมีทุกคนหรือไม่ และมีกี่องค์ เทวดาประจำตัว ถ้าคนทำกรรมฐาน เทวดามีเพียบ มีเป็นโกฏ คนที่ทรงอารมณ์ดีๆ มีเทวดาภูมิทั้งหลายติดตามนับเป็นโกฏ ถ้าอย่างเรานี่มีอยู่ตอนสวดมนต์ อารมณ์ดีก็มี ถ้าอารมณ์ฉุนเฉียวเขาไม่มา เพราะเขาเจ็บ เขาไม่สบาย เขาไม่อยู่ใกล้ เหมือนคนอารมณ์ดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ คนอารมณ์ไม่ดี ใครก็ไม่อยากอยู่ใกล้ มนุษย์เปลี่ยนอารมณ์ได้ ให้รีบเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนตอนยังมีรูปมีนาม อย่าให้ชินกับอารมณ์ไม่ดี เวลาตายแล้ว อารมณ์ไม่ดีนี่ เสร็จเลยนะ อย่าไปนับเวลาในโลกมนุษย์ เป็นร้อยเป็นพันปี หลวงปู่ดู่ท่านว่าให้ฝึกไว้เตรียมตัวตาย อารมณ์ไม่ดี ความสว่างของจิตก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆ นึกถึงพระบ่อยๆ มันเป็นการเบนกระแสที่ไม่ดี อย่าให้อารมณ์ไม่ดีมันอยู่นาน ถ้านานมันจะกินธาตุเรา เวลาจิตเราอยู่ในบุญ อยู่กับพระที่เราสร้าง เทวดาก็น้อมมาด้วย พลังงานของพระท่านก็ไปที่เทวดาด้วย ประโยชน์ประมาณไม่ได้ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เคยได้ยินท่านหลวงตาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภ จึงขอนำมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังกันอีกทีนะครับ หลวงตาม้าท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่า เวลาถูกหวยหรือลอตเตอรี่ ให้แบ่งหนึ่งในสามของส่วนที่ได้ไปทำบุญ แล้วครั้งต่อไปจะถูกอีก เป็นบุญต่อบุญ และอีกครั้งหนึ่ง ท่านเคยบอกได้ใจความว่า บางคนที่ไปขูดขอหวยตามต้นไม้ บางคนก็เห็นเป็นตัวเลข แต่บางคนก็ไม่เห็น มันต้องเป็นคนที่มีบุญจะได้ตังค์ มันถึงจะมองเห็น บางทีเวลาเราไปขอหวย หรือขอเรื่องทรัพย์กับเทวดา เขาก็อยากให้เราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ แต่บางคนมันไม่เคยให้ทานมาก่อนเลย เทวดาเขาก็มองไม่เห็นบุญ เลยไม่รู้จะให้ยังไง ดังนั้นเวลาไปขอเรื่องทรัพย์หรือเรื่องหวยกับเทวดา ก่อนจะขอนั้นให้เรานึกถึงบุญที่เราเคยทำทานมาก่อน เอาฐานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมา นั่นแหละ เทวดาเขาจะมองเห็นบุญเรา แล้วเขาจะให้ได้ จากที่หลวงตาม้าท่านกล่าวนั้น ที่ท่านบอกว่าให้นึกถึงทานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมา บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอย่างไหนที่เรียกว่าทานอย่างใหญ่ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เช่น ร่วมสร้างวิหาร ร่วมสร้างวัด ร่วมสร้างพระแล้วแจกฟรี หรือให้ธรรมะเป็นทาน อย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น ที่เป็นบุญใหญ่เพราะอย่างการสร้างวัดนี้ ใครก็ตามที่เข้าไปทำบุญใดๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัด เราก็มีส่วนได้บุญด้วยทั้งหมด เพราะเราเป็นเหตุให้เขาได้บุญ เอาแค่ว่ามีคนไปกวาดลานวัด เราก็ได้บุญด้วย เพราะเราเป็นเหตุ หรือการให้ธรรมะเป็นทานนั้น เช่น ถ้าเราไปสอนใครสวดมนต์ แล้วเขานำไปสวด ทุกครั้งที่เขาสวด เราก็มีส่วนได้บุญด้วย เพราะเราเป็นเหตุ หลวงตาม้าท่านเคยบอกผมว่า หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า เวลาจะทำอะไร ให้เลือกทำที่มันยาวๆจะดีกว่า เมื่อเห็นผมทำหน้างง ท่านก็เมตตาพูดต่อ ได้ใจความว่า อย่างการสร้างพระพุทธรูป พระพุทธรูปบางองค์ อยู่ได้เป็นหลายร้อยปี ภายในระยะเวลาหลายร้อยปีนั้น ผู้ใดก็ตามที่มากราบพระพุทธรูปองค์นี้ หรือทำบุญกับพระพุทธรูปองค์นี้ คนที่สร้างจะมีส่วนได้บุญทั้งหมด เพราะเป็นเหตุให้เขาได้กราบหรือได้ทำบุญ อย่างครูบาศรีวิชัย ท่านให้สร้างวัดใช่ไหม ใครก็ตามที่ทำบุญใดๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนั้น ท่านครูบาได้ด้วยหมดเลย หรืออย่างหลวงตาสร้างพระ ใครก็ตามที่เอาพระของหลวงตาไปกำทำสมาธิ หลวงตาก็ได้บุญด้วยหมดเลย ตอนนี้ หลวงตาใจสบายตลอดเวลา เพราะมีคนสวดให้ตลอดเวลา เมื่อหลวงตาท่านพูดอย่างนี้ ผมจึงได้เข้าใจ การทำบุญใดๆที่ทำแล้วส่งผลเป็นระยะยาว อานิสงส์ย่อมได้มากกว่าบุญที่ทำแล้วจบลงตรงนั้นเลยอานิสงส์ของผู้ที่ทำโรงทาน ถือว่าร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระสงฆ์องค์เจ้า ดังที่เราเห็นกันในยุคการปัจจุบันนี้ ที่เรานำอาหารเครื่องใช้ออกมาแบ่งปันกัน วันนี้ทีมงานบ้านพุทธเมตตาจะกล่าวถึงอานิสงส์ของการทำโรงทาน ในสมัยพุทธกาลคนยากคนจนมีเยอะ ดังนั้นการตั้งโรงทานในสมัยพุทธกาลนั้น เจตนาเพื่อจะเลี้ยงคนยากคนจนเท่านั้น คนรวยไม่มีโอกาสกิน เป็นการเลี้ยงเพียงวันนะเดียว เป็นการสร้างบารมีด้วยตัวเอง ซึ่งเกิดมาชาติใดก็จะไม่อดไม่อยาก ในสมัยปัจจุบันการตั้งโรงทานในวัดเนื่องในโอกาสต่างๆ จุดประสงค์ก็คือต้องการแบ่งเบาภาระเรื่องอาหารของทางวัด เพราะหากไม่มีโรงทาน ทางวัดก็ต้องสิ้นเปลืองเงินทอง จัดหาอาหารมาเลี้ยงคนที่มาที่วัด ยิ่งโดยเฉพาะช่วงที่มีงานใหญ่ๆโตๆ คนมางานกันเยอะ ถ้ามีโรงทาน ภาระหนักก็จะตกอยู่กับทางวัด ซึ่งการตั้งโรงทานในวัดนั้น เป็นการเปิดกว้างให้ทุกคนทุกชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ก็มีสิทธิ์มารับประทานอาหารได้ อีกนัยหนึ่ง การตั้งโรงทานในวัด เท่ากับเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย เป็นการพึ่งบารมีของท่าน เป็นการร่วมสร้างบารมีกับท่าน เมื่อคนกินอาหารอร่อย เขาก็จะโมทนากับเจ้าของโรงทาน โมทนากับหลวงปู่หลวงตาว่า ดูซิ เพราะบารมีท่านจึงมีโรงทานเยอะแยะมากมายอย่างนี้ ไม่ได้อดไม่ได้อยากเลย พวกเราอีกทั้งเทวดาก็โมทนาสาธุการกับเจ้าของโรงทานด้วย บางครั้งอาหารที่เรามาตั้งโรงทาน เราก็แบ่งส่วนหนึ่งไปถวายเพลไปเลี้ยงพระ ซึ่งก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรว่า อาหารที่เราตั้งโรงทานจะต้องเลี้ยงคนที่มาที่วัดเท่านั้น เพราะฉะนั้นหากมองในภาพรวมแล้ว การตั้งโรงทานในวัดนั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะคนยากคนจน ไม่ได้จำกัดเฉพาะลูกศิษย์วัด ใครจะเดินเข้ามากินก็ได้ ที่สำคัญเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัด ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ การตั้งโรงทานในวัดจึงได้อานิสงส์มากกว่าตั้งโรงทานเพื่อเลี้ยงคนยากคนจนเพียงอย่างเดียว อานิสงส์การตั้งโรงทานแจกอาหาร อานิสงส์ที่ได้รับคือ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท มีสติดี เมื่อละโลกนี้ไปแล้วจะเกิดในเทวโลก แวดล้อมด้วยเหล่าบริวาร คอยบำรุงบำเรออยู่ตลอดกาล จะได้เสวยสมบัติเป็นทิพย์ ครั้นเมื่อจุติจากเทวโลกแล้ว มาปฏิสนธิในมนุษยโลก จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครอบครองทวีปทั้งสี่ คือ ชมพูทวีป อุตตกุรุทวีป อมรโคยานทวีป และปุพพวิเทหทวีป มีรัตนะทั้งเจ็ด คือจักรแก้ว นางแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว และมณีแก้ว แม้ในอนาคตชาติก็จะได้เกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิเป็นมนุษย์บ้าง เทวดาบ้าง และเป็นที่เคารพบูชาของมหาชน แม้เหล่าเทวดาก็ชื่นชมยินดี ยกย่องสรรเสริญ มีรูปกายงดงาม สมส่วนเป็นสง่าน่าเกรงขาม มียศมาก อำนาจมาก มีจิตตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน ไม่มีความสะดุ้งหวั่นไหว และจะได้บรรลุคุณวิเศษทั้งปวง ขอบคุณข้อมูลจากทีมงานบ้าน